คร่ำครวญอดีต ทำร้ายปัจจุบันไม่มีอนาคต คร่ำครวญยึดมั่นในอดีต เท่ากับเอาเชือกผูกคอตายลูกเดียว ถ้าคุณมัวแต่ไปคิดอดีต เสียดายอดีต มัวแต่ไปคิดลบ ปัจจุบันของคุณก็มีแต่ความเศร้าหมอง รันทด เบื่อหน่าย จองเวร ฉะนั้นคุณจะพบแต่ความทุกข์เดือดร้อนวุ่นวาย อดีตที่ไม่สมหวัง เปรียบเสมือนกับหินที่ผูกคอ โดดลงน้ำ จมน้ำตายแน่นอน ปัจจุบันการสำคัญที่สุด ต้องสร้างเหตุดีให้ถึงพร้อม เพราะเหตุดีย่อมเกิดผลที่ดีในอนาคต อดีตเป็นบทเรียนที่จะแก้ไข ปัจจุบันต้องทำเหตุดี อนาคตรับผลดีแน่นอน เราควรอยู่กับปัจจุบันให้สร้างสรรค์ มีปิติสร้างบุญสร้างกุศล สร้างการสร้างงาน สร้างกิจกรรมสร้างความหวัง ให้เรามีปัจจุบันการอยู่อย่างมีคุณค่า อยู่อย่างมีความสุข สันติสุข จงถนอมปัจจุบันให้คุ้มค่า ทำปัจจุบันให้ดี ปัจจุบันย่อมผ่านไปเป็นอดีต ไม่สามารถเรียกร้องเอาคืนได้ ปัจจุบันจงรักกัน อย่าทำร้ายกัน ให้อภัยให้โอกาส ไม่ถือสา สันติสุข